สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหน้าไม้ตัว เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นหน้าไม้ ยิงปลาแล้วก็ล่าสัตว์นะครับ ตัวนี้ความเร็วเขาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ฟุตต่อวินาทีนะครับ ก็เป็นความเร็ว ที่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็เพียงพอนะครับที่จะล่าสัตว์ ก็ kinetic ก็คือสัตว์ที่นำมีน้ำหนักประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ก็สามารถยิงหยุดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะ เปิดมานะครับ อยู่ในกล่อง ฟูกอย่างดีเลย แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ก็มีกระเป๋ามาให้หนึ่งใบ นะอันนี้ดูของแถมก่อนนะครับ กระเป๋าหนึ่งใบนะฮะ เปิดออกมานะครับ มีอะไรอันนี้นะครับเป็นแผ่น กันกระแทกนะครับ แผ่นกันกระแทก ด้านนี้ นะก็ กันกระแทกสองข้างนะครับ มีสายสำหรับรัดมาให้ครับดึงออกนะครับก็รัดตัวหน้าไม้ นะให้ติด แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็ยังมี ช่องนะครับเอาไว้ใส่ลูกดอกนะครับตรงนี้นะใส่ลูกดอกแล้วก็ นี่ก็รัดอย่างอื่นเพิ่มเติม ถือว่า ใช้ได้แล้วครับให้มานะครับวันนี้จะมีเสียงดังบ้างนะครับมีงานก่อสร้างอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ ก็ พยายาม ติดไมค์ละนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้ฟังได้ง่ายขึ้นเป็นสองช่องนะครับกระเป๋าอันนี้เป็นของแถม เปิดกล่องมา มาในกล่องโฟมกันกระแทกเลยนะครับ ก็เป็นตัว นี้นะครับ มาดูกัน ตัวนี้นี่ยิงลูกดอกแล้วก็ลูกเหล็กขนาดแปดมิล นะ อันนี้ เป็นตัวเฟรมนะครับ แถมเลเซอร์มาให้ด้วย เลเซอร์มีไฟด้วยนะ มี แบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับจริงๆก็ไปเปลี่ยนแบตหน่อยแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่อย่าถือว่าเป็นของแถมเลยเนาะ แต่ก็มีมาให้นะครับ ถุงมือนี้ก็เอาไว้ใช้ ตัว ลิ้มนะครับ ลิ้มเป็น เหล็กแหนบนะครับเสริมแรงนะตัวนี้นะครับก็ช่วยเรื่องความเร็ว ค่อนข้างเยอะทีเดียวละนะครับ ลูกดอกนะครับ ก็เป็นลูกดอกแบบ no feather นะครับ ก็คือไร้หาง แถมมาให้สองลูก เอาไว้ยิงเล่นนะครับ เรามีขายเพิ่มนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกดอกยิงปลา มีเงี้ยงด้วยนะครับ เป็นลูกดอกยิงปลา ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แถมให้หนึ่งลูก นี่ก็มีขายนะครับ ที่เพจมีขาย สเปคนะครับ น้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลนะครับ max range นะครับ max range นะก็คือ สูงสุดนะครับ ระยะยิงสูงสุดนะครับ ที่ยิงแล้วได้ตัวเนี่ย เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ น้ำหนักดึง นะครับ แปดสิบห้า กิโลกรัม นะครับ แล้วก็ left off นะครับ สามสิบ กิโลนะครับก็คือ น้ำหนักที่ใช้มือดึงเพราะมีรอกช่วยนะครับ เหลือ สามสิบ กิโลนะครับ ความหนักของไกหนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ ก็คือระยะกดเพื่อความปลอดภัยนะครับ มี safety ด้วยนะ magazine นะครับ บรรจุลูก แปด มิลได้ นะครับ อันนี้มันจะไม่เหมือน ตัวอื่นนะ ก็คือลูก แปด มิลเนี่ยเขาจะเป็นหลอดบรรจุอย่างนี้นะครับ หลอดบรรจุอย่างนี้ ใส่ได้ถึง สองร้อย ลูกเลยทีเดียว นะ ใส่เยอะนะครับ ใส่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวมาลองประกอบดูกันนะครับ นี่ลูกที่แถม นะครับ เป็นลูก แปด มิลนะครับ นี่ก็มีขายนะครับ แถมไปให้ประมาณ หก เจ็ดสิบ แปดสิบ ลูกนะครับ อันนี้ไฟฉายนะครับ แถมไปด้วยนะครับ อันนี้ตัวจับไฟฉายก็เอาไว้ติดด้านข้าง เอาไว้ตรงนี้ก่อน มาลองประกอบกันดู ตัวนี้ก็คือประกอบรอกยิงปลาได้ด้วยนะครับ สามารถติดตั้งรอกยิงปลาได้ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ หน้าไม้เนี่ย เขาจะมีตัวนี้ นะก็คือเป็นตัวรองสายนะครับ ต้องใส่นะครับ ตัวรองสายเนี่ยต้องต้องใส่นะ วิธีใส่เนี่ย ตัวรองสายเนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่างนี้ นะครับ เอาด้านเรียบขึ้นด้านบนนะครับ ใส่อยู่อย่างนี้ อ่าประกอบกันนะครับ ใส่ตัวจัดสายเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับประกอบไม่ยากนะครับ ด้านนี้จะมีหมุดอยู่สี่ตัวนะครับ วางหมุดให้ตรงนะ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็เทคนิคนะครับ ใช้ลูกนะ แหย่เข้าไปที่ปลาย ครับเพื่อ วัดดูนะครับความ กว้างตรงนี้นะครับมันจะขยับได้นิดหน่อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลูกแหย่เข้าไปก่อน นะเพื่อที่จะให้ความกว้างของเขาเนี่ยได้ขนาดนะครับโอเคได้ เสร็จแล้วนะครับ ขันน็อตสองตัว ขันน็อตสองตัวนี้ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ราคานะครับตอนนี้นะครับ แปดพัน บาทรวมส่งนะ โอนแล้วส่งได้เลยนะครับส่งวันรุ่งขึ้นนะครับอีกวันก็ถึง นะครับเครดิตเพจเราร้านเราเช็คได้นะครับ คอมเมนต์เช็คก็ได้นะครับ มีผู้ติดตาม อยู่ในเพจนะครับเข้าใน Facebook search คำว่า Hunting Outdoor Shop นะครับ ระวังนะครับมันจะมีอีกเพจหนึ่งนะครับที่เลียนแบบเราอยู่นะดูหน้าผมแล้วกันนะครับเข้าไปในเพจที่มีคนติดตามประมาณแสนนะฮะ เพจใหญ่นะครับถ้าเป็นเพจที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับ อันนั้นจะมีเพจอยู่ บางเพจนะครับพยายามตั้งชื่อให้เหมือนเรานะครับเลียนแบบเรา นะครับ ไม่มีสินค้าขายนะครับ ก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ก็เหมือนกันช่างเขาเถอะนะ ของเราก็ นี่นะครับเข้าไปเช็ค ที่อื่นก็ได้นะครับตามใน Facebook นะครับเช็คเครดิตได้นะครับ กรณีเก็บปลายทางก็มีค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี เพิ่มเติม ก็รายละเอียดก็ ไลน์มาแล้วกันนะครับ line iD ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับ อันนี้ก็ขันให้แน่น ก็มีระยะอยู่แล้ว ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับมีงานก่อสร้าง อ่าโอเคแน่นนะครับ ตัวนี้การทำงานของเขานะฮะดูนะครับ ตรงนี้นะกด นะครับตั้งองศานะครับ จับตั้งองศาในการจับได้นะครับ แบบไหนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับสามระดับ อ่าแล้วก็มีกล้องให้กล้องนี่ก็ปรับนะครับ หมุนตรงนี้ออกนะครับ ปรับให้เข้ากระตาท่าน ด้านนี้นะครับปรับสูงต่ำด้านนี้ปรับซ้ายขวา แถมให้ครบตามภาพนี้เลยนะครับตามนี้เลย เลย ลูกเหล็กนะครับ เปิดตรงนี้นะครับเป็นจุกตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะแล้วก็ปิดไว้นะครับใส่ได้สองร้อยลูกนะครับเวลาท่านขึ้นสายลูกมันจะไหลลงมาเองนะครับปุ๊บ ตรงนี้เป็นการปลดเซฟนะ อันนี้หลายท่านถามว่าอ้าวแล้วยิงปลาล่ะนะครับยิงปลาเนี่ยต้องมีอุปกรณ์เสริม นะ เดี๋ยวผมลองติดตั้งอุปกรณ์ยิงปลาให้ท่านดู นะครับ หนึ่งเลยก็คือ รอกยิงปลานะครับ รอกในท่านต้องไปหาซื้อมานะครับแล้วแต่ นะเลือกตัวดีๆหน่อยนะครับ ขาจับรอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวติดตั้ง นะก็ ของมันมีมาครบอยู่แล้วนะครับ มันมีมาครบอยู่แล้วนะท่านเห็นนะ อันเนี้ยสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ขันให้แน่นนะครับโดยการใส่ รอกเข้าไปตรงนี้ ชุดนี้เรามีขายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมรอก รอกท่านหาซื้อได้นะครับ ผมใช้ตัวจับแบบนี้ นะ อันนี้ก็ มีนะครับมีแบบพลาสติกขายนะครับอันนี้ผมซื้อแบบอลูมิเนียมมาก็แพงหน่อย นะครับแล้วก็ขันให้ตึง นะแล้วก็ใช้ขาจับได้เลยนะฮะอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ดัดแปลงนะ เนี่ยใส่อย่างนี้นะครับ พร้อมเลยนะเวลาท่านจะยิงปลาเนี่ย ท่านใช้ลูกนี้ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปทางนี้ นะแล้วก็ใส่โอริงด้านหลังนะครับกันลูกไหลนะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนะแล้วท่านก็ใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับขึ้นสายพร้อมยิงเลย นะครับ เวลามันไปก็ เปิดหน้ารอกเลยนะครับจะดึงไปด้วยนะครับใส่โอริงไว้ตรงนี้นะครับรัดไว้ ได้ฝืดนะครับพาตัวนี้ไปเวลาดึงเนี่ยมันเอียงนะครับยังไงก็ไม่หลุด ชุดนี้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับท่านไม่ยิงปลาท่านก็ถอดออกได้เลย นะ ชุดยิงปลาแบบมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับไม่ไม่ไม่รวมรอกนะเราไม่ได้บังคับขายรอกท่านไปสามารถไปหาซื้อจากไหนก็ได้นะ ไฟฉายนะครับ มีมาให้ พร้อมขาจับ ขาจับสวยด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ของเล่นนะครับมันเป็นของใช้งานนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอันตรายททีเดียว อ๋อต้องใช้ ตัวนี้นะครับต้องใช้ตัวไขควงพอดีผมไม่มี นะก็ไฟฉายนะครับชาร์จไฟได้นะครับ มีไฟนะครับ เปิดได้หลายโหมดนะครับอันนี้เป็น ที่อุดนะครับตัวชาร์จไม่ได้มีแถมไปให้นะครับ ท่านใช้ที่ชาร์จแบตซัมซุงนะชาร์จได้เลยนะครับ ก็ ใช้ขาจับนะครับจับด้านข้าง ครับจับด้านข้างตรงนี้นะ ผมใส่ท่านดู นี่นะฮะ จับแบบนี้ แล้วก็ท่านเอาไฟฉายใส่เข้าไปได้เลย นะครับใส่เข้าไปตรงนี้เลย ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ เอ็ม สี่ นะครับหน้าไม้ เอ็ม สี่ นะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ฟุต ต่อวินาทีนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้ลูกนะครับแล้วก็ ข้อดีของเขานะครับก็คือใส่ลูกเหล็กได้ สองร้อย ลูกนะครับมี safety เรียบร้อยนะครับมี safety นะแล้วก็โครงสร้างเป็นแบบ tactical นะครับตรงนี้ นุ่มมือ นะครับ แล้วก็ มีน็อตนะครับเอาไปใส่พวกสายสะพายอะไรได้นะครับสายเป็นโลหะ นะครับตรงนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นทรง tactical นะเอาไว้เป็นหน้าไม้ไว้เป็นป้องกันตัวก็ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของแถมนะครับครบนะ เลเซอร์นะครับกล้องเล็ง นะไฟฉาย นะครับครบ นะครับอุปกรณ์เสริมก็ติดต่อติดตั้งพวกอุปกรณ์ยิงปลาอะไรเพิ่มเติมได้ นะครับ ยิงนกได้ยิงปลาได้ยิงสัตว์ได้ นะตัวนี้ ถือว่าคุ้มทีเดียวนะครับกล้องก็ให้ไปขนาด สี่คูณสามสิบสอง นะ มี ระยะเผื่อเรียบร้อยนะครับ กล้องหน้าไม้เนี่ยมันต้องมีระยะ drop นะครับก็คือเป็นเส้นขีดของระยะ drop เพราะเวลายิงไปเนี่ยลูกมันจะ drop เราจะต้องรู้ว่าจะ drop ประมาณที่เท่าไหร่ นะครับก็โอเคมากนะครับสำหรับตัวนี้ ยังไงสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ Line iD นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับที่ตรงรายละเอียดคลิปนะครับกดดูได้เลยนะครับ ราคานะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆอะไรยังไงนะเช็คเครดิตได้ตลอดนะครับสำหรับเพจนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ